นักจิตวิทยาเผยชัดฝันว่าทำคนตายเกี่ยวอะไรกับสุขภาพจิตของเรา ตามตำรับตำราทำนายฝันของไทยหรือของประเทศไหนๆอาจจะมีคำทำนายเอาไว้ว่าหากฝันว่างูรัดจะได้เจอเนื้อคู่หรือหากฝันเห็นอุจจาระจะโชคดีได้โชคลาภส่วนใหญ่ฝันที่ว่าร้ายๆจะกลายเป็นดีไปซะหมดแต่ถ้าหากฝันว่าฆ่าคนตายหรือว่าฝันว่าฆ่าสัตว์จะยังเป็นผลดีกับชีวิตเราอยู่หรือไม่ค่ะโดยอันโทนิโอซาดาค่ะอาจารย์ภาควิชาจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยมอนทรีออลนักวิจัยจากศูนย์วิจัยศาสตร์แห่งการนอนหลับขั้นสูงระบุว่าอาจหมายความได้ว่าคุณคิดว่าคุณหลีกหนีอะไรสักอย่างไปโดยที่คุณก็รู้ว่าคุณไม่ควรทำแบบนั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างฉันรู้ว่าฉันกำลังควบคุมอาหารอยู่แต่ฉันก็แอบทานช็อกโกแลตไปเมื่อคืนหรืออาจจะเป็นเรื่องงานอย่างฉันส่งรายงานให้เจ้านายไปเมื่อเช้าแต่ฉันรู้ตัวว่าฉันทำบางส่วนไม่เรียบร้อยดีและยังให้คนอื่นช่วยอีกซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ทำให้คุณแอบรู้สึกผิดกับตัวเองลึกๆแม้ว่าความฝันของแต่ละคนในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้แต่ละคนฝันเห็นภาพที่แตกต่างกันแต่ส่วนใหญ่แล้วในหลายๆครั้งความฝันมักมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงความฝันที่เกิดจากความรู้สึกผิดต่ออะไรบางอย่างอาจเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จิตใต้สำนึกของเรารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นโดยที่เราอาจลืมไปหรือมองข้ามความรู้สึกนี้ไปโดยไม่รู้ตัวเคล็ดลับในการนอนหลับฝันดีนอกจากเรื่องของสุขภาพร่างกายภายนอกที่เราสามารถช่วยให้เรานอนหลับได้สบายมากขึ้นอย่างการออกกำลังกายนั่งสมาธิดื่มนมอุ่นๆเข้านอนให้ตรงเวลาทุกคืนรวมไปถึงการหรี่ไฟหรือปิดไฟในห้องนอนปิดหน้าต่างลดแสงและเสียงจากภายนอกปรับอุณหภูมิห้องให้ไม่ร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไปแล้วเรื่องของสุขภาพจิตก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะข้อแรกนะคะใส่ใจกับความรู้สึกของตัวเองระหว่างวันค่ะโดยบาเรตผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยกล่าวว่าการรับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองต่อการกระทำต่างๆในแต่ละวันเป็นสาเหตุแรกๆของความฝันที่เราจะมีในคืนนั้นๆลองหาดูว่าเราสามารถทำอะไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนที่ทำให้เรารู้สึกผิดได้บ้างหรือเปล่าหากเราได้ทำดีกับคนที่เรารู้สึกผิดด้วยอาจทำให้ความรู้ผิดของเราลดน้อยลงและนั่นอาจนำไปสู่ความฝันที่ดีต่อใจมากขึ้นได้หากคุณกำลังพยายามเลิกสูบบุหรี่แต่คุณฝันว่าคุณกำลังเปิดไฟแช็กนั่นอาจหมายความว่าเรารู้สึกผิดที่เราอยากสูบบุหรี่ในขณะที่พยายามจะเลิกสูบบุหรี่อยู่เป็นต้นทางแก้ก็คือง่ายๆให้พยายามหักห้ามใจตัวเองต่อไปจนกว่าจะรู้สึกดีเมื่อเราเลิกบุหรี่ได้แล้วจริงๆต้องเคลียร์กับคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีซึ่งหากในฝันไม่ได้มีแค่เราแต่มีใครอีกคนอยู่กับเราด้วยและต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆไปด้วยกันเช่นติดอยู่ในรถที่ออกมาไม่ได้นั่นอาจหมายถึงคุณกำลังมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อคนคนนั้นอยู่เช่นทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับเพื่อนวิธีแก้คือเข้าไปพูดคุยเพื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆกับคนคนนั้นให้หมดอย่าให้มีเรื่องใดๆค้างคาในใจนอกจากมีปัญหากับคนอื่นแล้วบางคนค่ะก็อาจมีปัญหากับตัวเองเช่นฝันว่าใครสักคนและกำลังตกใจปนรู้สึกผิดในขณะที่พยายามจะหาทางปกปิดร่างของศพทันใดนั้นก็มีคนใกล้ชิดเช่นครอบครัวญาติหรือเพื่อนเข้ามาเห็นอาจจะหมายความว่า เรากำลังทำในสิ่งที่คิดว่ามันผิดอยู่และเรากลัวว่าคนรอบข้างเราจะเสียใจจนเรารู้สึกผิดกับพวกเขาก็เป็นได้วิธีแก้ก็คือการสารภาพกับพวกเขาตรงๆว่าเราทำอะไรไปไม่แน่ว่าหากได้คุยกันแล้วทุกคนยกโทษให้เราเราอาจจะไม่ต้องนอนฝันร้ายอีกต่อไปก็ได้การฝันว่าฆ่าคนตายหรือทำร้ายสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามไม่ได้หมายความว่าเรากำลังจะกลายเป็นฆาตกรโรคจิตหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะคะเพียงแต่อาจมีความเป็นได้ว่าจิตใต้สำนึกของเราคิดว่าเรากำลังทำอะไรที่ไม่ดีอยู่และเราไม่อยากให้ใครรับรู้สิ่งนั้นดังนั้นหากทำให้จิตใจของเราสงบไม่รู้สึกผิดกับใครหรือว่าสิ่งใดหรือแม้กระทั่งรู้สึกผิดกับตัวเองก็ขอให้เคลียร์ปัญหาเหล่านั้นให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดจิตใต้สำนึกของเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดตามไปด้วยค่ะ